สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำผัดหน่อไม้กุ้งใส่ใบโหระพากันค่ะ เริ่มจากนำพริกกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมค่ะ จากนั้นเราจะเติมกุ้งลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผัดให้กุ้งสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ต้มลงไปนะคะ ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ จากนั้นเราจะผัดให้เข้ากันดีนะคะ เราจะปรุงด้วยน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่ง ช้อน ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนครึ่ง และน้ำมันหอย สอง ช้อนค่ะ พอใส่เครื่องปรุงครบแล้วผัดให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราจะชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ แล้วเราจะเติมใบโหระพาลงไปผัดให้สุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ